ไงจ๊ะแม่ไหม เป็นแม่คนแล้วนะเราอ่ะ
พี่พิน ลูกไหมชื่ออะไร
ไปถามหลวงพ่อมาให้แล้ว ชื่อพลอย ชอบไหม
ไม่ชอบ ไม่เอาอ่ะ พลอย ไม่ชอบพลอย
เอาพระตั้งให้เชียวนะ ถ้าไม่เอาชื่อพลอยแล้วจะเอาชื่ออะไร
ชื่อรถ ลูกไหมชื่อรสลิน
แปลว่าอะไรอะรสลิน
รสลิน ลูกไหมชื่อรสลิน ใช่ไหม ลูกแม่ไหมชื่อรสลินเนาะ
รสริน แปลว่า มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ฉันไม่เคยถามแม่เลยสักครั้ง ว่าแม่ได้ชื่อนี้มาจากไหน แต่ฉันภูมิใจนะ กับชื่อนี้ที่แม่เป็นคนตั้งให้
เพราะดีนะ แปลว่ามีเสน่ห์อยู่เสมอ ไปจำมาจากไหนไอ้ไหมเอ้ย
รสลิน